5 ลักษณะอภิมหาเศรษฐี โหงวเฮ้งดี โหงวเฮ้งรวย คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่า โหงวเฮ้งดีที่จะเจริญรุ่งเรืองเป็นอภิมหาเศรษฐีได้ ต้องรูปร่างอ้วน หน้ามีเนื้อ ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดๆ ซึ่งลองดูจากความจริงแล้ว อภิมหาเศรษฐีระดับโลก แต่ละคนไม่มีใครอ้วน อย่างเช่นบิล เกตส์ เจ้าพ่อไมโครซอฟท์ ผู้ประสบความสำเร็จอย่างมั่งคั่งร่ำรวยเป็นอันดับหนึ่งของโลก หรือสตีฟ จ็อบส์ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทแอปเปิล เจ้าของโทรศัพท์ไอโฟนที่ทุกคนใช้กันทั่วโลก หรือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เด็กหนุ่มผู้ก่อตั้งเฟซบุ๊ก เครือข่ายสังคมขนาดใหญ่ที่สุดของโลก ก็ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่คนอ้วน วันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับของคนที่มีโหงวเฮ้งเป็นอภิมหาเศรษฐี 5 อย่าง จะน่าสนใจมากแค่ไหน ตามไปชมกันเลยค่ะ 1. ดวงตามีพลัง ลูกตาดำดูสดใส เหมือนแก้วเจียระไนคุณภาพสูง ลองนึกถึงอัญมณีราคาสูง ก็ดูมีความใสเป็นประกาย แตกต่างจากลูกแก้วพลาสติกที่ดูขุ่นๆ ก็เนื่องจากผลึกของอัญมณีที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานหลายล้านปี ได้รับการจัดเรียงโมเลกุลจนเป็นระเบียบ จึงใสจนแสงผ่านได้ ลูกตาดำที่ดูใสมีพลัง ก็บ่งบอกถึงการที่เซลล์สมองเรียงตัวกันเป็นระเบียบ เพราะลูกตาจะมีเส้นประสาทเชื่อมโยงไปถึงสมองโดยตรง เวลาที่มองจะเหมือนกับคนที่มองไปไกลๆ แต่มีจุดรวมสายตา ไม่ใช่แบบที่ดูเหม่อลอย ซึ่งจะหมายถึงการที่เป็นคนมีสายตาเฉียบคม มองเห็นเป้าหมายชัดเจน มุ่งมั่นไม่ท้อถอย แม้จะเจออุปสรรค หรือเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ก็พร้อมจะฝ่าฟัน มุมานะไปสู่ความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย 2. หน้าผากกว้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้ต้องย้ำว่าเน้นกว้างออกแนวข้าง ไม่ใช่หน้าผากเถิกสูงขึ้นบน ซึ่งหน้าผากกว้างจะบ่งถึงการมีฐานกะโหลกศีรษะที่กว้าง พื้นที่บรรจุเนื้อสมองมากกว่าคนทั่วไป จึงทำให้เฉลียวฉลาด มีวิสัยทัศน์ คิดวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างลึกซึ้ง รอบด้าน เหมือนมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์อยู่ในหัว จึงคิดเร็ว ทำเร็ว รอบคอบ ครบถ้วน หมั่นศึกษาค้นคว้า จนเป็นผู้เชี่ยวชาญในแวดวงของตนเอง ก้าวนำคนอื่นไปก่อนเสมอ อย่างนี้ยังไงก็รวยเหนือคน แถมความรู้อีกสักนิด หน้าผากกว้าง คือคิดกว้างไกล มีวิสัยทัศน์ มักคิดสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทางโลก หน้าผากสูง คือคิดลึกซึ้ง มักคิดเชิงจิตวิญญาณ เป็นนักปราชญ์ 3. จมูกดูมีกำลัง ดูเด่น ปลายจมูกกลม ดูมีเนื้อและดูสีผ่องๆ จมูกในวิชาโหงวเฮ้งเปรียบดั่งถุงเงิน หากจมูกดูมีกำลัง ดูเด่น จะบ่งถึงความสามารถในการทะยานไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน เงินทองจะไหลมาเทมาเหมือนลำของจมูก และการที่ปลายจมูกกลม ดูมีเนื้อ ก็แสดงว่ามีถุงเงินใหญ่ เก็บสะสมความมั่งคั่งได้เยอะ ส่วนสีสันที่ปลายจมูกดูผ่อง สว่าง ก็บ่งถึงการที่กำลังมีโชคทางการเงิน ทำอะไรก็ได้สมปรารถนา แต่ถ้าช่วงไหนปลายจมูกดูหมองๆ แสดงว่ากำลังมีปัญหาทางการเงิน หมุนเงินไม่คล่อง ติดๆขัดๆ นี่คือเคล็ดลับที่อธิบายว่า แม้บางคนจะมีจมูกกลม แต่ถ้าไม่ผ่องก็ไม่รวย และหากถึงขั้นดูหมองๆ อันนี้คือกำลังแย่เลย ซึ่งคนที่จะปล่อยเงินกู้ให้ลูกค้า ต้องดูจุดนี้เป็นสำคัญที่สุดว่าเขาจะมีกำลังจ่ายไหวหรือเปล่า 4. เส้นวาสนาบนฝ่ามือ ยาว สวย จากข้อมือทะลุขึ้นมาถึงเนินใต้นิ้วกลาง จะบอกให้รู้ว่ามีวาสนาเป็นใหญ่เป็นโต สามารถไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตได้ เป็นเจ้าคนนายคน บางคนมีเส้นนี้ แต่ยาวขึ้นมาไม่ถึงเนินใต้นิ้วกลาง ก็แปลว่า สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง แม้จะไม่ถึงขนาดเป็นอภิมหาเศรษฐี แต่ก็ต้องถือว่าเป็นคนมีเงินใช้สบายๆ 5. กลางฝ่ามือมีแอ่งเก็บทรัพย์ เวลาที่แบมือตรงๆ แล้วกลางฝ่ามือยังมีแอ่ง ลองจินตนาการว่าเทน้ำลงไปแล้ว น้ำไม่ไหลออกหมด อย่างนี้ถือว่าเป็นแอ่งเก็บทรัพย์ ทำให้สะสมทรัพย์สินเงินทอง จนมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ใช้เงินเกินตัว หรือลงทุนเสี่ยงๆ จนอาจจะหมดตัว ไม่เกี่ยวกับอ้วนหรือผอม แต่กรณีนี้ต้องดูตอนที่แบมือตรงๆเท่านั้น ห้ามห่อมือ ซึ่งเท่ากับหลอกตัวเอง ใครที่ตั้งใจมาจนถึงตรงนี้ ก็จะเข้าใจว่า คนที่จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย จะต้องมีคุณสมบัติคือ สติปัญญาดี มองการไกล มุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ รอบคอบ คิดการใหญ่ แต่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท เข้าใจถึงสถานการณ์อย่างชัดเจน ก่อนที่จะลงมือทำ ไม่ทำอะไรเสี่ยงที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ซึ่งลักษณะโหงวเฮ้งและลายมือที่แสดงออกมาภายนอกให้เห็นนั้น ล้วนแล้วแต่บ่งบอกถึงความคิด นิสัย พฤติกรรม ที่จะนำความสำเร็จมาให้ ซึ่งถ้าทุกคนมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง เสริมจุดเด่น ฝึกฝีมือความรู้ จนเป็นผู้เชี่ยวชาญในแวดวงของตนเอง ก็จะนำความสำเร็จมาได้
Manee Horoscope ดูดวงมณี ยิปซี พลิกชีวิต